สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Google Drive นะครับให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับคุณครูหรือว่า ท่านผู้ที่ใช้งานอยู่เนี่ยเกิดปัญหานะครับ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการแปลงไฟล์นะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เราอัปโหลดงานขึ้นไป แล้วมันเป็น ไฟล์ของ Microsoft นะครับ เราจะใช้งานบน Google Drive เนี่ยเราจะมีวิธีการแปลงอย่างไรนะครับ นะฮะพอเราอัปโหลดงานขึ้นไปแล้วนะครับ เราจะสังเกตว่าโลโก้เนี่ยจะเป็นตัว W นะครับ ซึ่งแตกต่างจากโลโก้ของ Google Drive นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เราก็ ติ๊กเลือกนะครับ นะฮะ ติ๊กเลือกข้างหน้า ขั้นตอนที่ 2 ครับขั้นตอนที่ 2 ไปที่เมนู More นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกที่ Open with เป็นขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายครับ คลิกที่ Google Doc ครับ ทั้งหมดก็จะมี 4 ขั้นตอนนะครับ 1. เลือกที่ไฟล์ 2. คลิกที่ More 3. คลิกที่ Open with 4. คลิกที่ Google Doc นะครับ เราก็จะสามารถแปลงไฟล์เป็น Google Drive ได้เรียบร้อยครับผม สำหรับการแปลงไฟล์เพื่อให้ใช้งานใน Google Doc ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็มีเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ